ของคุณชลรัศมีนะครับช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่โด่งดังในโลกออนไลน์
ครับ
อย่างอิศราเองก็มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่คุณชลรัศมีเนี่ย ทำงานกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็การที่เปิดบริษัทขึ้นมาเพื่อรองรับโฆษณาในรายการผลิตรายการต่างๆ
ครับ
ขึ้นมานี่ค่อนข้างที่จะเป็นปีทองเหมือนกัน
ครับ อืม
ในช่วงของปี 57 58 แล้วก็ 59 นะครับก็ฟันเงินหลายสิบล้านบาทเหมือนกัน โดยอิศราเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อข่าวนะฮะว่ารายงานปีทองของชลรัศมี ซึ่งวันนี้ล่าสุดครับอิศรารายงานว่าทางด้านของ CS Losinfo นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับ
อืม
IT ส่งอีเมลมายังอิศราบอกว่าให้ลบข่าวเรื่องนี้ออกไปจากระบบ เนื่องจากมีหน่วยงานราชการปริศนาเนี่ยขอความร่วมมือมาไม่ให้เผยแพร่ข้อมูลรายงานนี้
ครับ
บนสื่ออินเทอร์เน็ต
อืมหน่วยงานรัฐหน่วยไหนสั่งไปเพื่อให้อิศราปิดทำการเว็บนี้ก็เผยแพร่มาตั้งแต่
ครับ
28 ธันวาคมปี 57 แล้วนะครับก็เผยแพร่มา
ครับ
2ปีแล้วรายงานชิ้นนี้แต่มาสั่งลบในช่วงที่เพจหยุดดัดจริตเผยแพร่รายชื่อผู้ร่วมเดินทางไปทริปอโลฮาฮาวาย
มานานแล้วแหละ
<laughs> ก็เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกัน
แต่ตอนนี้กรณีของการเผยแพร่ภาพของผู้หญิงที่ไปดูงานที่ฮาวายซึ่งคาดว่าหน้าเหมือนของคุณชลรัศมีแต่ล่าสุดอย่างกระปุกเองก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่คุณชลรัศมีแต่อาจจะเป็นภาพของฝรั่งบางท่านที่ไปร่วมดูงานด้วยนะฮะแล้วก็มติชนก็รายงานว่าทีแรกเนี่ยจะเดินทางไป
ครับ ครับ อืม
40 คน แต่ขอถอนตัว
ครับ
2 คน คนหนึ่งผู้บริหาร CP ติดภารกิจแล้วก็เรื่องของการเข้าเฝ้า
ครับ
อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นคุณชลรัศมีที่ไม่ได้เดินทางไปด้วย แต่อย่างที่บอกต่อให้ไม่ได้ไปจริงๆแล้วทำไมถึงมีรายชื่อไปด้วยทั้งๆที่
ครับ
ไม่ใช่คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นนักข่าวช่อง
อืม
5 เขาก็มีทีมข่าวไปอยู่แล้วไงครับ
ครับถ้าตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ได้ไหมคุณเชือก
ครับ
มีชื่อเดินทางไปแต่ไม่ยอมถอนชื่อออกแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้ไปแสดงว่ารัฐก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือเปล่าอืม
ทั้งหมดทั้งมวลจะเคลียร์ก็ต่อเมื่อรัฐออกมาเปิดเผยข้อมูลคนที่เดินทางไปจริงๆ
ครับ
การบินไทยก็ต้องออกมาเปิดเผยตัวเลขค่าใช้จ่ายต่างๆว่าเป็นอย่างไร
อืม ครับ
ซึ่งกลาโหมไม่ยอมเปิดเผยครับก็คงต้องพึ่งสตง.
อืม
ที่คุณศรีสุวรรณจะไปยื่นให้เปิดเผยออกมาแต่ผู้ว่าสตง.ก็ออกมา
ครับ
confirm ว่าไม่พบพิรุธใดๆ
อืม
ก็คงจะต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นเหมือนอุทยานราชภัฏหรือเหมือนหลายๆโครงการหรือเปล่านะครับเรื่องของพลเอกประวิตรก็เป็นกระแสอยู่ก่อนหน้านี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ตัวพลเอกปรีชาเกี่ยวกับผู้ใหญ่ในคสช.ทั้งนั้นเลยฮะช่วงนี้
ครับ ครับ
จนคนบางคนในคสช.ก็อ้างว่าเป็นการตีกระแสของฝ่ายตรงข้ามขึ้นมา
อืมเหมือนเมื่อวันก่อนทางการบินไทยเองบอกว่าราคากลางนี่สมเหตุสมผลแต่ก็มีคนตอบกลับการบินไทยเหมือนกันก็ใช่สิครับคุณเป็นคนรับเงินคุณตั้งราคานี้ก็ใช่คุณสมเหตุสมผลจริงเพราะคุณเป็นคนรับเงินคือตั้งมากกว่านี้ก็สมเหตุสมผลเพราะคุณเป็นคนรับเงินอีกด้านหนึ่งคุณวิลาศจันทร์พิทักษ์นะครับอันนี้อยู่ฝากฝั่งประชาธิปัตย์ก็ออกมากระทุ้งสนชสปทนะครับให้ทำหน้าที่เรื่องของจริยธรรมในยุคของ
ครับ ก็เปิดเผยออกมา ครับ ครับ
ที่คุณบอกว่าคุณจะปฏิรูปเนี่ยนะครับคุณวิลาศบอกเรื่องนี้นะครับก็สงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าเหตุใดจึงเปิดเผยรายชื่อของคนที่ร่วมคณะไปในเที่ยวบินนี้ไม่ได้โดยการชี้แจงกลับอ้างเหตุผลเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงแล้วก็ทั้งที่ปกติสัญญาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยนะครับก็มันกำหนดต้องให้เปิดเผยเรื่องนี้อยู่แล้วซึ่งก็ไม่ใช่ความลับอะไรแล้วก็
กับ กับ
เมื่อมีการเปิดเผยรายชื่อไปในสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็ขอเรียกร้องให้สนช.และสปท.ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนสสในสภาเนี่ยในยุคของการปฏิรูปการเมืองช่วยทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านให้สมกับเงินเดือนโดยการตั้งกระทู้หรือตั้งญัตติถามเพื่อตรวจสอบฝ่ายบริหารเบื้องต้นในการใช้งบประมาณไม่ต้องรอให้สตง.ปปช.สอบเพราะใช้เวลานานว่ามีใครไปบ้างเกี่ยวข้องอย่างไรมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่กับงบที่ใช้ไปนะครับที่สำคัญจะเป็นช่องทางในการชี้แจงกับสังคมโดยทั่วไปดีกว่าปล่อยให้อึมครึมเป็นกระแสข่าวลือข่าวปล่อยในโซเชียลนะครับก็อันนี้ก็เป็นการ วิพากษ์วิจารณ์มาจากทางคุณวิลาศจันทร์พิทักษ์อันนี้ก็เป็นมือตรวจสอบทุจริตเช่นกันก็ให้ความเห็นเรื่องกรณีนี้ว่าสปท.สนช.ก็ควรจะทำบทบาทคล้ายๆที่สภาผู้แทนราษฎรเขาตามมือตั้งญัตติตั้งอะไรไปถามฝ่ายบริหาร
กับ คอยดูครูหยุยครับ <laughs> ว่าจะออกมาตั้งกระทู้ตรวจสอบเรื่องจริยธรรมหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องของพลเอกปรีชานี่ครูหยุยก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวข้องเพราะว่า
ครับ
พลเอกปรีชาสวมหมวกหลายใบเป็นทั้งสนช.เป็นทั้งกลาโหมส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับลูกชายก็เป็นเรื่องส่วนตัวภายในกลาโหมไม่เกี่ยวกับการทำหน้าที่สนช.ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เรื่องของจริยธรรม
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของบิ๊กป้อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าท่านก็เป็นรองนายกนะถ้าสนช.จะตรวจสอบจริงๆก็น่าจะสามารถทำได้นะฮะ
ท่านสนช.ตรวจสอบได้ไหมนะครับเพราะว่า พลเอกประวิตรเองท่านก็เป็นหนึ่งในคสช.ซึ่งคสช.เองก็เป็นคนตั้งสนช.มา
เอาเป็นคนตั้งสนช. ผมลืมไป <laughs> คุณทวีศักดิ์ครับ